เมฟเธอเป็นแม่บ้านที่ขยันมากเลยล่ะ แต่ความอดทนของเธอก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนที่คนในบ้านไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอเลย ที่รัก คุณมาบังจอผมทำไมกันเนี่ย
Hmm.
นี่มันอะไรกันนะ มีอา ของหวานแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะลูก แม่ว่ามื้อเช้าหนูควรจะกินข้าวโอ๊ตแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะยึดของพวกนี้ไปให้หมดเลย
Hmm.
แต่หนูไม่ได้อยากกินข้าวโอ๊ตแบบนั้นน่ะ นี่ อย่ามาเถียงแม่เลยนะลูก จัสติน คุณทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ ฉันต้องบอกคุณอีกกี่ครั้งกันเนี่ย ว่าการกินขนมบนโซฟาแบบนี้มันไม่ดี มันมีเศษขนมร่วงเต็มเลยอะ
Oh no.
หวังว่าจะมีคนในบ้านนี้ได้ยินฉันบ้างนะ จะต้องบอกอีกกี่ครั้งกันเนี่ย ทำไมทุกคนถึงเป็นแบบนี้นะ มีอา นี่หนูล้อแม่เล่นหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย โอ้ย ฉันทนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอเป็นอะไรของเธอนะ ก็เหมือนเดิมละค่ะ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
Hmm.
สปารีสอร์ท
Mm-hmm.
รอฉันแป๊บหนึ่งนะ oops หนูกำลังกินข้าวโอ๊ตอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ลูกรัก หนูช่วยส่งกระทะมาให้แม่หน่อยได้ไหมลูก แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
Hmm.
ลาก่อนนะจ๊ะ ฉันชอบมากเลยอะอ้าว พุงฉัน คุณแม่คะ นี่มันอร่อยมากเลยอะเมฟ ผมขอขนมเพิ่มหน่อยสิครับ เมฟ คุณแม่คะ ฮะ มีใครเรียกฉันอีกหรือเปล่าเนี่ย ค็อกเทลของคุณมาแล้วครับ คุณผู้หญิง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เธอทิ้งพวกเราไว้แบบนี้ได้ไงกันน่ะ พ่อไม่อยากจะเชื่อเลย พอกันที หนูต้องโทรหาตำรวจก่อนแล้วล่ะค่ะ พวกเขาต้องช่วยพวกเราได้แน่เลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พ่อนึกอะไรออกแล้วล่ะ ไอเดียอะไรเหรอคะ กินเข้าไปเลยจ้ะ
Hmm.
เร็วเข้าลูกรัก หนูอยากกินแล้วก็กินเข้าไปเลยนะ แหม เรื่องนี้มันง่ายมากเลยล่ะ จำไว้นะ เนี่ยเพื่อคุณแม่เลย เธอมักจะออกมาเสมอตอนที่พวกเรากินอาหารขยะแบบเนี้ย แบบนี้น่าจะ work นะ เฮ้ย เมฟ ดูสิ เดี๋ยวพวกเราจะกินให้หมดเลยนะ เฮ้ย จานพวกนี้เลอะเทอะมากเลยอะค่ะ สงสัยจะต้องมีคนล้างแล้วล่ะ โอ้หนูไปดูทางนั้นนะ เดี๋ยวพ่อไปดูในห้องนอนเอง
Okay.
คุณแม่เนี่ยมักจะออกมาเสมอตอนที่มีอาแอบเข้ามาใช้เครื่องสำอางของเธอ สงสัยฉันต้องใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ ลาก่อนนะจ๊ะน้ำหอม แล้วก็ hair spray พวกนี้ด้วย อีกนิดนึงก็แล้วกันฮะชิว อี นี่มันเหม็นมากเลยอะ
Hmm.
แต่ฉันยังไม่หยุดหรอกนะ ว้าว ในนี้มีของเพียบเลย
Mm-hmm.
แต่ไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลยอะอันนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าน่าสนใจ โอเค คุณแม่ต้องโมโหมากแน่นอน
Hmm.
อุ้ย พังหมดเลย คุณแม่คะ คุณแม่เห็นไหมงั้นเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นดีกว่า ฉันได้ยินว่าของพวกนี้แพงมากเลยนะเนี่ย โอ้นี่มันกระดาษทิชชู่นี่นา แบบนี้คุณแม่ต้องวิ่งมาดูฉันแน่นอน หรือว่าไม่กันนะ คุณแม่คะ
Hey.
กลับมาเถอะค่ะ ดูเหมือนว่าวิธีการของคุณพ่อจะร้ายแรงกว่าเยอะเลย เขาตั้งใจจะทำบ้านหลังนี้ให้รกเพื่อทำให้คุณแม่โมโห วู้ฮู้นี่ไงล่ะท่าไม้ตายของฉัน เร็วทุกคนเต็มที่ไปเลย ฉันวางกับดักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง นี่มันไม่แฟร์เลยอะ จับได้แล้ว ตอนนี้พวกเรามาเต้นกันหน่อยดีกว่า ฮ่าฮ่าใครจับคุณแม่ได้งั้นเหรอ ก็พอนะสิ พอกันที คราวนี้หนูคงต้องโทรหาคุณตำรวจแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะช่วยด้วย คุณแม่ของหนูหายไปแล้ว คุณบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเธอคือตอนที่เธอกำลังทำความสะอาดอยู่เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้คงจะเหลือแค่ทางเดียวแล้วล่ะ
Mhm.
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมืออาชีพดีกว่าครับ ตอนนี้แค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอ้ไม่นะ ผู้ชายเขาเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าแผนถุงเท้าแบบนี้จะพลาดอีกแล้วนะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับทุกคน ทุกอย่างต้องโอเคแน่นอน ผมว่าเดี๋ยวคุณแม่ก็คงกลับมาแล้วล่ะ งั้นผมขออันนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ด้วยนะ ฮ่าฮ่าขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ลาก่อนนะครับ คุณตำรวจ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าแผนถุงเท้านี่แหละเจ๋งสุดๆ คุณพ่อคะ ดูเหมือนว่าเช้านี้ของคุณแม่จะเริ่มด้วยชาหอมๆแบบนี้แหละ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณเมฟ
Mhm.
ฉันมีความสุขมากเลย หวังว่าคุณจะหลับสบายนะคะ อ๋อจ้ะ สบายมากเลยละจ้ะ โอ้ไม่นะ หนูกำลังจะไปเรียนสายแล้วอะพวกเราต้องรีบเตรียมตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮ้ย ลิปสติกหนูอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยฉันว่าฉันคงไม่มีเวลาแล้ว วันนี้มีสอบเลขด้วยสิ ถ้าคุณแม่อยู่บ้านคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก แม่ช่วยฉันเตรียมตัวตอนเช้าเสมอเลยอะโอ้ สงสัยตอนนี้ฉันคงต้องรีดผ้าเองแล้วละมั้ง โอ้ยตายแล้ว นี่มันอย่างกับ makeup สำหรับหนังสยองขวัญเลยอะฉันจะไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ลูกนะ โอ้โอฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ด้วยอะเฮ้ย ควันพวกนี้มาจากไหน อะไรกันเนี่ย นี่มันเสื้อ hoodie ตัวโปรดของฉันนะ นี่มันเป็นเช้าที่แย่มากเลย โอเค พอกันที ว่าแต่คุณพ่ออยู่ไหนกันนะ คุณพ่อคะตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ไปทำงานสายแล้วค่ะ ตอนที่ไม่มีคุณแม่ ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดเลย ดูสิคะ ขนาดรีดผ้าหนูยังทำไม่ได้เลยอะนี่มีอา ช่วยไปชงกาแฟมาให้พ่อหน่อยได้ไหมลูก พ่อจะไปประชุมสายแล้วเนี่ย แต่หนูใช้เครื่องชงกาแฟไม่เป็นนะคะ หนูไม่ใช่คุณแม่นะคะแหมวันนี้มี presentation สำคัญด้วยสิ ช่วยอวยพรพ่อหน่อยนะ โชคดีนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อคะ เดี๋ยวก่อน หนูติดอะโอ้ฉันจะต้องไปเรียนแบบนี้เหรอเนี่ย
Hmm.
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันว่าฉันลองทำ challenge การใส่เสื้อ hoodie กลับด้านหน่อยดีกว่า แบบนี้ไง อาหาร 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 ไม่เห็นจะมีอะไรกินเลยอะ นี่มันคู่มือการทำอาหารของคุณแม่นี่นะ ไหนดูหน่อยสิ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะ ขนมปังปิ้งกับไข่ทอดงั้นเหรอ ส่วนผสมของพวกเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราต้องตีไข่เข้ากับไส้กรอก แล้วก็มะเขือเทศ พวกเราต้องใส่ลูกเกดด้วยไหมอะในสูตรนี้ไม่ได้บอกไว้นะคะ แต่หนูว่าลองดูหน่อยก็น่าจะได้ โอ้โห ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอกันที ฉันยอมแพ้แล้ว ตอนนี้ตาหนูแล้วนะจ๊ะมีอา พ่อว่ามันจะโอเคจริงๆเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการเลย ตอนนี้คงจะต้องมาพบกับความเป็นจริงกันหน่อยแล้วล่ะ ถึงเวลามาชิมผลงานชิ้นเอกกันแล้ว ไม่เอาดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ้ยไหนพ่อลองหน่อยก็ได้ นี่ก็เป็นรสชาติที่น่าสนใจดีนะ นี่มันน้ำอัดลมหรือเนี่ย หนูมีไอเดียดีๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพิซซ่าเหรอคะ คุณเมฟคะ มื้อเที่ยงของคุณพร้อมแล้วนะคะ เอามาส่งถึงที่เลยเหรอคะเนี่ย เยี่ยมไปเลย ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่ในนิทาน fairy tale เลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แหมบางอย่างก็ต้องได้รับการฝึกฝนแล้วนะ พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ เย้ พ่อกำลังหิวอยู่เลยอ่ะ อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย สงสัยพวกเราต้องใช้มาตรการขั้นสุดท้ายกันแล้วล่ะ อย่าบอกแม่นะว่าพวกเราทำแบบนี้กันน่ะ คุณแม่เธอคิดถึงครอบครัวของเธอมากเลยล่ะ อยากรู้จังพวกเขาจะทำอะไรกันอยู่นะ เอ้ย สงสัยจะต้องเศร้ากันมากแน่เลย คุณพ่อคะ หนูมีข้อเสนอมาให้คุณพ่อด้วย ปาร์ตี้งั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย พวกเรามาสนุกกันให้เต็มที่ไปเลยดีกว่า ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าฉันน่าจะพักผ่อนพอแล้ว ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว คุณจะไม่ไปนวดอโรมาเพื่อผ่อนคลายหน่อยเหรอคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะคะคุณเมฟ ดูเหมือนว่าปาร์ตี้นี้จะสนุกมาก การเต้นและเล่นเกมแบบนี้ทำให้พวกเขามีความสุขกันมากเลย เร็วหนุ่มๆ อีกแค่นิดเดียวเอง นี่แหละที่เขาเรียกว่าปาร์ตี้ โอ้จังหวะนี้มันมันเลยล่ะ ฉันชอบมากเลย ทุกคน ฉันดีใจมากเลยที่พวกเธอมางานปาร์ตี้ของฉัน มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ จ้า ฉันต้องการจานหน่อยนะจ๊ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ย นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นี่มันรูปภาพคุณแม่ฉันนะ โอ้ game over แล้วล่ะ ไม่ต้องร้องแล้วนะลูกรัก เดี๋ยวเราค่อยเช็ดมันออกก็ได้ ส่งมาให้พ่อเถอะลูก เข้าใจแล้วล่ะ ผมว่าผมไปก่อนดีกว่า ไม่ต้องร้องแล้วนะลูก ทุกอย่างต้องโอเคแน่นอน พ่อสัญญา และนี่แหละคือเหตุการณ์หลังจากนั้น ไม่ต้องบอกเลย นี่จะต้องเป็นปาร์ตี้ที่สนุกมากแน่นอน ถึงเวลาจัดการขยะพวกนี้แล้วล่ะ คุณแม่เขาจัดการเรื่องพวกนี้คนเดียวได้ยังไงกันนะ เฮ้ย พ่อเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ พอกันทีโห ดูเหมือนว่าจะมีคนกินเหลือไว้นะ คุณพ่อคะ คุณพ่อทำอะไรอะ่ะ มันอาจจะมีแบคทีเรียก็ได้นะคะ เยี่ยมมากเลย มันต้องแบบนี้สิ ขอบคุณมากเลยนะลูก พวกเรามีงานต้องทำอีกเยอะเลยล่ะ แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้หรอก เฮ้ยอะ ว้าว รูปภาพพวกนี้สกปรกมากเลยอะ เราต้องจัดการหน่อยแล้ว ว้าวพวกเรามีรูปโมนาลิซาด้วยเหรอเนี่ย ถ้าทางมีอาจะไม่ค่อยรู้เรื่องศิลปะสักเท่าไหร่หรอกนะ
Oops.
หวังว่าจะไม่มีคนเห็นนะ คุณพ่อคะคุณพ่อโอเคหรือเปล่ายอมฉันซะเถอะเจ้าสัตว์ประหลาดป๊อปคอร์นปิ้ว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 โอ้
Hmm.
นั่นมันอะไรกันน่ะ อยากรู้จังว่าเขาโตมายังไงกันนะหลังของฉัน คุณพ่อนี่จริงๆเลยนะคะ หนูว่าวันนี้พวกเราทำความสะอาดกันพอแล้วล่ะค่ะตอนนี้พวกเราใช้บริการคุณหุ่นยนต์ดีกว่านะคะ เราจะได้มานั่งดูหนังจาก True Movie กันไง มีผู้ช่วยแบบนี้มันดีมากเลยนะ เฮ้ยคุณพ่อคะหนูต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยฮะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีอะไรเหรอ นี่มันหายนะชัดๆหนูไม่รู้จะจัดการกับสิวเม็ดนี้ยังไงอะโอ้ยโอเค พ่อขอคิดแป๊บหนึ่งนะ อย่าเข้ามาใกล้พ่อนะ หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกรักวันนี้พ่อมีงานต้องทำเยอะเลยอะไว้ค่อยคุยกันนะลูก แล้วปัญหาของหนูล่ะ เฮ้ย หวังว่านี่จะไม่ใช่โรคติดต่อนะ ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้นะโอ้นี่มันเจ็บมากเลยล่ะอยากให้คุณแม่อยู่ด้วยจัง บางทีมาร์คหน้าแบบนี้อาจจะช่วยได้ก็ได้อยากรู้จังเลย หวังว่ามันจะช่วยได้นะ อะไรกันเนี่ยมีมาเพิ่มอีกแล้วเหรอ แบบนี้ฉันคงไปโรงเรียนไม่ได้หรอกนะ ไหนดูซิบางทีเมคอัพแบบนี้อาจจะช่วยได้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเลยพวกเราต้องกรีดอายไลเนอร์ด้วยโทนสีแดงจากนั้นก็ต้องเติมแป้งลงไปด้วยโอ้ไม่นะไม่เอาแบบนี้นะโอ้โถเอ้ยโทรศัพท์ฉันแบตหมดแล้ว โอเคสงสัยต้องจัดการเองละ ทำไมกันนะ หวัดดีจ้าสาวๆ เธอเป็นอะไรของเธออะนอนไม่พอหรือเปล่าเนี่ย มีอาฉันเริ่มจะกลัวเธอแล้วนะ ดูเหมือนว่าเมคอัพจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ตอนนี้คงเหลือแค่วิธีเดียวแล้วล่ะ
Mm-hmm.
เอ้านี่มันวันอะไรกันเนี่ย คุณพ่อคะหนูกลับมาแล้วคุณพ่อคะ คุณพ่ออยู่ไหนอะพวกเรากำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่เหรอคะนั้นได้เลยพร้อมหรือยังคะหนูกำลังจะไปหาแล้วนะโอ้ยตายแล้วหนูคิดถึงแม่มากเลยอะ เขาอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยจับได้แล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่ในนี้นี่นา ในตู้เสื้อผ้านี้ก็ไม่เห็นมีใครเลยอะ
Hmm.
แปลกจริง ใช่แล้วล่ะตอนนี้ฉันคงได้อยู่คนเดียวแล้วสินะงั้นฉันก็สามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้แล้วเดี๋ยวจะไปย้อมผมแล้วเดี๋ยวก็จะไปสักด้วยใช่แล้วล่ะว้าววันนี้มันดึกมากเลยนะเนี่ยเฮ้ย
Mm-hmm.
มีอาหนูกลับมาหรือยัง ตอนนี้สีชมพูกำลังติดเทรนด์เลยนะจ๊ะที่รัก แล้วเรื่องรอยสักของฉันล่ะเธอก็ลองเลือกดูสิ ฉันอยากได้รูปผีเสื้อใหญ่ๆเลยอะ ได้เลย ตอนนี้เธอต้องอดทนหน่อยนะ ฮะว่าไงนะ ไม่นะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนั้นแน่ แหมก็ได้ค่ะคุณพ่อ เอาฉันไปแทนเธอ อะไรของเขาเนี่ย คุณพ่อคะ เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูจะต้องโดนลงโทษแล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย ใช่ใช่ฉันอยากมีรอยสักแบบนี้มาตั้งนานแล้ว งั้นพวกเรามาลองเปลี่ยนสไตล์กันดูหน่อยไหมคะ นี่มีอา นี่ช็อกโกแลตของหนูนะ อย่างน้อยเขาก็ยังใจดีอยู่นะ พ่อชอบหนังเรื่องซอมบี้วันล้างโลกมากเลย เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นของจริงเลย แถมยังมีซอมบี้เต็มเลยด้วย โอ้พ่อเห็นหน้าเธอไหมคะ โอ้โอดูเหมือนว่าขนมฉันจะหมดแล้ว หนูขอแบ่งหน่อยได้ไหมคะ ไม่มีทาง หนูก็ไปกินของหนูสิ ไม่แฟร์เลยอะ Oops ดูเหมือนว่าคุณแม่จะกลับมาถึงบ้านแล้วล่ะ คุณพ่อดูตกใจมากเลยอะไม่จริงหรอก Oops นี่คุณพ่อได้ยินเสียงพวกนั้นหรือเปล่า ท่าทางพวกมันจะตามเรามาแล้ว เงียบก่อนนะคะ ตามหนูมาเลย คุณพ่อคะ พวกเราต้องสู้นะ พวกเราต้องเตรียมพร้อมต่อสู้กับซอมบี้ พ่อพร้อมแล้วล่ะ มาจัดการมันกันเลย ถึงเวลาที่จะโชว์ให้พวกมันดูแล้วละว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของที่นี่ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าซอมบี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับนายหรอกนะ คุณแม่เหรอคะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย คุณแม่ นี่คุณแม่จริงๆเหรอ แม่หายไปแค่ไม่กี่วัน พวกหนูทำอะไรกันเนี่ย พวกเราดีใจมากเลยที่คุณกลับมา นางฟ้าของหนู หนูคิดถึงคุณแม่มากเลยค่ะ ผมว่าคุณต้องเหนื่อยมากแน่เลย คุณแม่พักก่อนดีกว่านะคะ ฉันนี่เป็นแม่ที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยล่ะ